พูดไปก่อนว่าเรามาที่เนี่ยที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้จะมาเที่ยว
อืม
เราจะมาทำงานงานของเราก็คือเราจะมาเลือกเกมที่เพื่อที่จะไปเปิด
ใช่ ถูกต้อง จากคนเล่นจะพัฒนาไปสู่เป็นเจ้าของเกมแล้ว
จากคนเล่น อ่าเจ้าของเกมจริงๆเราก็มาเลือก
ครับผม
ลงทุนจริง
เกม
ถูกต้อง
ลงทุนจริงจัง
แล้วก็ขาดทุนจริงๆด้วย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในงาน G-Star มาให้เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เกมอะไรติดไม้ติดมือไปนะคือบูธย่อยๆเล็กๆเงี้ยมันซอยยิบยิบเต็มไปหมด คือง่ายมีเป็นพันเกมอยู่ที่ว่าเราจะจับเกมไหนและเกมไหนที่เราคิดว่ามันดี
ด้วยเนี้ย
เหมือนเราจะเจอเกมไม่น่าสนใจแล้วครับเดี๋ยวขอทำความเข้าใจแล้วดูสักแป๊บนึงสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่เกาหลีครับผมนะก็นี่เป็นวันที่สองแล้วเอาจริงวันแรกเราจะถ่ายแหละแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเนื่องจากว่าแม่งเดินทางโคตรเหนื่อยนะเพราะวันแรกคือแม่งผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยคือเรามาปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้นอนกันด้วยนะครับคือเราเดินทางตอนประมาณห้าทุ่มนะครับนั่งเครื่องประมาณห้าชั่วโมงมาถึงนี่ปุ๊บนั่งรถต่ออีกประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ไปนั่งรถไฟอีกสองชั่วโมงแล้วก็นั่งแท็กซี่อีกชั่วโมงนึงนะฮะวันแรกถ้าไม่ได้ทำเหี้ยอะไรนอกจากนั่งรถอย่างเดียว
ใช่ สิบชั่วโมงโดยประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมง
นะ ใช่วันแรกแบบว่าเราเดินทางห้าทุ่มถึงนี่กว่าจะได้ทำนู่นทำนี่เริ่มตอนห้าโมงเย็นนั่นคือเดินทางเดียวนะห้าทุ่มจนถึงห้าโมงเย็นอีกวันพวกผมเดินทางอย่างเดียวเลยก็คือวันแรกเลยไม่ไหวครับไม่ได้ไปได้ทำอะไรเลยแล้วก็งอมกันหมดนะฮะก็เลยสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยมีโบ๊ทมีเฟิร์สมีเทน
พี่ก๊อฟหลับ
นะครับส่วนเยี่ยก๊อฟน็อกเดี๋ยวตามมานะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่งาน G-Star นะครับคือเป็นงานที่แบบว่าเออเป็นงานใหญ่ของเกาหลี
ใช่ ใหญ่มาก จัดอยู่ที่ปูซาน
ใช่ที่ปูซานนะครับเป็นงานเกมเรียกว่าเป็นงานเป็นงานสำหรับคนซื้อเกมไปเปิด
แล้วก็แข่งเกมก็มี
เออแข่งเกมก็มีด้วย
คือคือคือรวมเกมเลยแหละรวมแบบว่าไม่ว่าจะเป็น
รวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกม
เอ่อขายเกมซื้อเกมแข่งเกมดูเกมอะไรเต็มไปหมด
อืม ใช่ ใช่ใหญ่มากใหญ่มากเอาจริงคลิปแบบคุณผู้ชมน่าจะเคยได้น่าจะได้เห็นแหละแต่ว่ารอบนั้นที่ผมมาเกาหลีเมื่อสามปีแล้วกล้องผมหาย
มาแข่ง
ได้มาแข่งนีโม่นี่ฮอใหญ่เป็นฮอนู้นที่แข่งแข่งฮอนู้นส่วนนี่ส่วนฮอเราซื้อเกมคือฮอนี้ใหญ่สัสสัสไปเดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดูว่าในงานมีอะไรกันบ้างแล้วก็เกมที่เราจะเลือกไปเปิดนะครับมันจะเป็นแบบไหน
ใช่
รูปแบบจะเป็นประมาณไหน
เราเราอ่ะพูดพูดไปก่อนว่าเรามาที่เนี่ยที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้จะมาเที่ยวเราจะมาทำงานงานของเราก็คือเราจะมาเลือกเกมที่เพื่อที่จะไปเปิดเนี่ยให้เอ่อ
อืม ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
community ของพวกเราเองไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศเนี่ยแหละ
ใช่ จากคนเล่นจะพัฒนาไปสู่เป็นเจ้าของเกมแล้ว
จากคนเล่น อ่าเจ้าของเกมจริงๆเราก็มาเลือก
ครับผม
ๆลงทุนจริงๆ
เกม
ถูกต้อง
ลงทุนจริงจัง
แล้วก็ขาดทุนจริงๆด้วย <laughs> เดี๋ยวรอดูครับรอดูอันนี้ก็เป็นคอสเพลย์ของบ้านเขานะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยน่าจะเหงื่อแตกนี่อันนี้ให้ดูงานบ้านเขานะครับก็คือจะมีเหมือนกับว่าเป็น truck food
อ่า
ของกินให้ดูเต็มแบบระหว่างทางนี่หน้าไอฮอเบโกเบโกอะไรเนี่ย
เทียบคนหน้าแดกเลย
ของกินโคตรน่ากินเลยแต่ละอย่างอันนี้ทาโกยากิตืดถ้าแดกแล้วเต้นเลยเอาปะเดี๋ยวไปกินได้เอาจากถ้วยเอาปะ
ถือมีตื้อด้วย
หมื่นวอนก็ตกประมาณสองร้อยกว่าบาทป่ะวะ
เออ
เออสองร้อยบาท
สองร้อยกว่า
งั้นแสดงว่าที่เรากิน
สองร้อยหกสิบ
เกือบสามร้อย
ร้อยร้อยไม้ละร้อยอันนี้ตอนแรกบอกไม้ละร้อยถูกแล้ว
สองสาม
อันนี้สองร้อย
อันเนี้ยสองสองร้อย ตัวอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ มือชาขาอะไรอ่ะ
หากาแฟ
ขาชา
ชาจริงเฮียโคตรเย็นเลยแล้วเฮียนะเขาแดกน้ำปั่นดูดิ
คนนะ
มีมีแต่ร้อนกับน้ำแข็ง
แล้วพี่แดกอะไร
ส้ม
ส้มเย็นน้ำแข็ง
แม่ส้มน้ำแข็งเปรี้ยวแน่กูดูสีแล้วกูเคยลองมาหมดแล้ว
อร่อย
อร่อยเหรอน้ำอะไรอ่ะ
ส้ม
เย็ดโดกินน้ำส้มไอ้เหี้ยจัด
แม่แฟนต้า
ต้มแฟนต้าไม่ใช่ส้มยูสุเหรอ
แดกแฟนต้าเออแดกแฟนต้า เอาลองดิแดกแฟนต้า
ใช่ไหม
สดชื่นเลย
เฮ้ยเออไอเทนอร่อยว่ะ
แฟนต้าปะ
ลองกินน้ำไม่โคตรหอมเลย
เออ
ไอ้เหี้ยหอมสัตว์ ดูไม่น่าจะอร่อยนะเว้ย ใช่ป่ะเสือกอร่อยเฉยเลยนะ
เออแฟนต้าไง
ส้มแม่งหอมดีว่ะ
ไม่อยากกินน้ำผลไม้เยอะตอนเช้าอ่ะ
เดี๋ยวขี้แตกเหรอ
แล้วแขกมา
เออแขกมาแล้วหายากด้วยแถวเนี้ย
นะตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงครึ่งที่นี่วางกับบ่ายหนึ่ง
นี่ดูดูพี่เขา
เหี้ยหัวเห็ดจะไม่มา
ดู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 พี่เขากระดกกระดกกระดก
เชี่ยโคตรน่ากินเลยว่ะ
ได้แล้ว นี่
ใช้เงินยังอ่ะ
thank you มีข้าวด้วย แดกโอ้ร้อนร้อน มันวางได้
อันนี้แบบว่าบล็อกใครบล็อกมันนะ
นี่บล็อกกู
ตอนนี้บล็อกว่าเราจอง
โตวีครับ
โตวี
เออโตวี
เฮ้ยมึงเอา
เปิด
เอามาโปนึง
ไม่ใช่สงกรานต์
เกอร์อะไรอย่างงี้วะ
ขอน้ำแข็งใส่น้ำแข็ง
เฮ้ยลอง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 ดิลองดิลองดิลองดิ
ขอน้ำใส่น้ำแข็ง ขอนี้ก่อนเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยอร่อยปะ
มีข้าวด้วยพริกดอง
อ่ารีวิวเดี๋ยวว่าเป็นไง เป็นไง
อร่อย
แน่ใจปะเนี่ย
อืม
หน้าตามดูไม่เห็นอร่อยเลยวะ
อืม กินกับซอส มันเป็นเนื้อเนี่ยไม่ใช่หมู
เฮ้ยนี่เก็บไว้ที่เชี่ยกูแม่งเดี๋ยวไปที่คนในคอนเทนเนอร์ไม่ด่าเรา โอ้ยพี่อ่ะ
ไม่เราเก็บทิ้งที่เดียวดิเพื่อน
มันปิวดิ
กินไปก่อนกินไปก่อน
เขาอื่นไม่มีถังขยะเลยไม่มีไม่มีขยะเลยอ่ะ
ต้องจิ้มนะ
นี่เนื้อเหรอ
ผมว่าเนื้อว่ะ
เนื้อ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 
ผมว่าเนื้อว่ะ
เนื้อแน่นอน ขอดูก่อนหน่อยดิ ต้องจิ้มไหมอ่ะ
อืมต้องจิ้ม หวานหวานเปรี้ยว
นี่เลย
เหมือนเทริยากิป่ะ หรือไม่เหมือน
ๆหาได้ เนื้อดีอยู่
เออเนื้ออร่อยอยู่
นึบๆหน่อยนะ
นี่เลยกดพริกด้วยเม็ดหนึ่ง
เป็นไงเผ็ดปะ เผ็ดอะดิ
พริกดองว่ะ
อ่ะพริกดองเผ็ดปะ
มันเปรี้ยวอ่ะ
โกกินในผักเลย
เฮ้ยเบน
โอ้ย
หวาน
โอ้ย
คนญี่ปุ่นนั่นน่ะ
เมื่อกี้มันเปล่าก็อร่อยนะเนี่ย
ไปฮะงั้นขออนุญาตกินกันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกเดี๋ยวเข้าไปในงานเมื่อไหร่เดี๋ยวดูในงาน นะตอนนี้เราอยู่ในงาน G-Star แต่ว่าเรามาในฐานะเอ่อเป็น business to business ก็คือเราจะไม่ได้มาในฐานะแบบว่าที่มันจะมีแบบพวกนักแข่งและในนี้คือจะมีแต่พวกนักธุรกิจทั้งหมดเลยเพราะว่า ในนี้เป็นเหมือนโซนแบบว่า เป็นแบบเอ่อคนที่จะมาซื้อเกมหรือว่ามาทำธุรกิจที่แบบว่าทุกอย่างมาลงทุนทุกอย่างนะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมให้ดู insert ให้ดู นี่อันนี้ก็เป็นของ TikTok นะครับ เนี่ยเราได้มาฐานะ CEO เนี่ย นะนี่ก็มาในฐานะ CEO ไปเดี๋ยวพาไปดูเกมกันวันนี้ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เกมอะไรติดไม้ติดมือไปนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนี้มันจะประมาณนี้
วันวันนี้เราเหมือนมา survey
มันจะประมาณนี้มันจะประมาณนี้
คือคือคือ
ถ้าสนใจเราเข้าไปคุยได้เลย
คือเราอะมา survey ก่อนเพื่อที่จะดูให้ว่าเกมไหนน่าสนใจที่เราชอบที่เราเหมาะแล้วเราก็
อืม ถูกต้อง
list เกมมาแล้วเราก็
ใช่
ยื่นไปคุยกับเขา
คือง่ายๆวันวันนี้เรามาเพื่อดูทั้งหมดเลย
ดูทั้งหมดเลยใช่เขาเรียกว่าดูภาพรวมก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจาะจงอาจจะเป็นพรุ่งนี้
ใช่ ถูกต้อง
ที่เราจะเจาะจงมา
เราจะเราจะ fix แล้วว่าเราจะเอานี้นะเอานี้นะเอานี้นะใช่
เอ้ยเราจะมาคุยเราจะมาคุยอ่ะพอ fix เสร็จปุ๊บอ่ะอันนี้คือแผนที่เราตั้งไว้แต่ไม่รู้จะเป็นไหมแล้วก็วันที่สามเนี่ยเรามาคุยเรื่องเขาเรียกว่า
ถูก
finish
ก็คือราคาทั้งหมด
final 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 ใช่
ราคาทั้งหมด
ใช่ final
มันมีอะไรบ้างเกมเขาเป็นยังไงบ้างอัปเดตอะไรยังไง
ใช่ final final
ได้ โอ้ยแต่เยอะจริงครับให้ดูผมให้ดูผมถ่ายให้ดูเยอะมากๆเยอะมากๆคือเนี่ยครับมันเป็นบูธเล็กๆเนี้ยแต่ว่าเกมที่เขาทำเนี่ยคือแม่งสุดยอด คือเยอะจริงๆครับเยอะมากๆเกมการ์ด
ที่เกมเกมแนวพวกนี้ไม่น่าเล่น
ไม่ได้หรอก
เออว่าในไทยยังไม่ไม่อิน
เชื่อผมดิ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดู Thank you นี่ฮะคือมันเยอะจริงๆที่บอกมันเยอะมากๆคือบูธย่อยๆเล็กๆเงี้ยมันซอยยิบยิบเต็มไปหมด คือง่ายมีเป็นพันเกมอยู่ที่ว่าเราจะจับเกมไหนและเกมไหนที่เราคิดว่ามันดี
นี่ผมว่าผมว่า สไตล์ แอล โอ แอล League of Legends
เอออันนี้ MOBA ครับอันนี้ MOBA โอ้ ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกมันคืออ๋อมันคือ แอล แอล เลยครับว่าง่าย ต่อ let's go ไปครับเดี๋ยวพาดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจออะไรถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆแหละเดี๋ยวให้ดูครับโอ้มันซอยถี่ขนาดนี้เยอะมากๆนี่คือผู้ผลิตเกมจากเกาหลีทั้งหมดนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือเป็นผู้ผลิตเกมทั้งหมดเลย
แต่มีเกมของหลายประเทศด้วยนะ
ใช่มีทุกประเทศ
เมื่อกี้กูเห็น เห็นมีเวียดนามด้วย เกมของเวียดนาม
<laughs> เยอะมากเยอะมากๆเยอะมากเดี๋ยวรอดูกัน อันนี้เป็นพวกแบบแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันฟังเพลงนู่นนี่นั่นทุกอย่างมีหมด มีหมดจริงๆนะมีบอกว่ามันเป็นโหมด ภาคของธุรกิจเต็มตัวแล้ว คือไม่ใช่แค่แบบเราแค่ไอ้นี่ละโอ้ยนี่อย่างเงี้ยพวก Ragnarok ผมว่าคุณผู้ชมน่าคุ้นหน้าคุ้นตา นะครับอันนี้คือเกมในเครือที่เขาสร้างทั้งหมดเลย
แล้วเราเข้ามาแล้ว
เออมีโลฮานด้วยเฮีย
อันนี้ก็คนสร้างนี่
Super People เหรอ
เออเออคนสร้าง Super People ว่ะ
เอ้ยนี่คือคนสร้าง Super People ว่ะ โอ้ยโหได้มาเจอผู้ผลิตเกมแล้วเนี่ย Super Super People เราเล่นกันนะ Ragnarok Origin
เห็นบ้างเห็นบ้าง
ไปดูกันต่อ เพียบ
แล้วมันต้องใช้การแปล ใช่ไหม
อ๋อนี่ถูกผมเข้าใจผิดผมเข้าใจว่าเขาคือผู้ผลิตแต่จริงไม่ใช่เขาคือคนแปลเกมเหล่านี้ทั้งหมด
ไม่ใช่ ใช่ครับแฟนตาเซีย เนิร์ส
You guys from Vietnam?
มีเกมที่รู้จักไหม
Sorry, where you guys from?
Thailand
Sorry.
Thailand. Ah, Thailand.
Yes.
อ๋ออันนี้ พี่เกสบอกให้เข้าใจนะครับจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ผู้ผลิตเกมแต่เขาคือคนแปลเกม เขาแปลตัวเนื้อเกมที่ว่าไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามเขาจะแปลให้ นะฮะอันนี้คือเราเข้าใจผิดนะเราเข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าของเกมที่บอกว่าผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะวันนี้ พี่เกสเข้าใจไม่เข้าใจเออ Super People
Origin ด้วย
แต่อันนี้เขาน่าจะเป็นเจ้าของใช่ไหมพี่อันนี้ใช่ไหมคือผู้ผลิต ใช่ปะ Gamedec คือผู้ผลิต อ๋ออาจารย์นี้เราเข้าใจถูก
เนี่ยผลิต Origin ด้วย
Gamedec เขาคือผู้ผลิตเออใช่มี Super People ด้วย
ที่ Mobile New State
เออ
เกมดัง
อ๋อส่วนนี้คืออันนี้ฝั่งนี้คือเป็นคนแปล ทุกภาษานะครับทั่วโลกเขาแปลนะครับที่เขาที่เขาแปลเอ่อญี่ปุ่นไปเป็นเกาหลีญี่ปุ่นไปเป็นไทยบราซิลไปเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมด
ครับ
อ๋อไม่ใช่โอ้โหเฮียเซน วี อาร์ เพื่อน
อ๋อเออว่ะ
โอ้ดูไหมทำปืนอย่างนี้ ตัวบ้านเราไม่ขาดเกม เอฟ พี เอส ดีๆนะจับไป
ถ้าคอมภาพจริงขายได้ด้วยบอกให้ถ้าเป็นคอม
เออ
ขายได้เลย
โอ้
นี่มีขายได้ด้วย
เขียนเชี่ยแล้วเนี่ย
ขายนี่โน้ตเลยนะมึง
คล้ายๆไอ้ไอ้โจโจ้อะไรสักอย่างอะ
อืมเน้น mobile
mobile ทั้งนั้นนะส่วนใหญ่เป็น mobile หมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวตรงไปก่อนค่อยมาวนดูทีเดียว
บูธแม่งใหญ่ดีว่ะ ไปเด็กประมาณสามโมงครับพี่
ไอ้เหี้ยเห็นแบบแรกกูรู้สึก What Music จริงนะเนี่ย
เออ
สัตว์ออกแบบใกล้เคียงกันเลย
เนี่ยต้องอย่างนี้นี่
เนี่ยนี่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นไปได้
พวกล่าบอสอะไรเงี้ย
แล้วเก็บเลเวลอย่างเงี้ยด้วยว่าเป็นไปได้เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยเป็นไปได้
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้น่าสนใจว่ะ
อันนี้น่าสนใจพี่
อันนี้น่าสนใจ
เดี๋ยวพี่เกมถ้าส่งเนี่ยเป็นไปได้ครับแต่ต้องดูระบบภายในเกมว่ามันมี พี วี พี ไหมแข่งขันกันยังไง
เฮ้ย พี่มันมีรูปมีธงประเทศด้วยฝาก
ไม่แต่มันมีล่าบอสด้วยนะ
เฮ้ยกูว่าถ้าอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะเว้ย
โอ้ยมีระบบดาวอาวุธด้วย
เออไม่หรอกครับวุฒ
โอ้ยกระดูดโอ้โห อันนี้
คนแม่งชอบเล่นอย่างเงี้ย
บอกให้ของกูอีแตก
ชินเดี๋ยวกูถ่ายรูปไปดูหน่อยชิน
เอาละ
เฮ้ยมันใช้สเต็ปด้วยเนี้ย
เหมือนเราจะเจอเกมไม่น่าสนใจแล้วครับเดี๋ยวขอทำความเข้าใจแล้วดูสักแป๊บนึง
ใช่ ขออึบก่อน
อุบไว้ก่อนแล้วให้ดูเท่านี้ อ่าโอเคอัปเดตกันสักหน่อยนะครับก็เมื่อกี้เราดูทั้งหมดแล้วทั้งฮอเลยแหละดูแบบดูทุกบูธเคลียร์หมดหมดเลย
ขอขอไม่บอกว่าเราเราเราจะทำอะไร
ได้ขออุบไว้ก่อนนะครับขออุบไว้ก่อนแล้วก็ต้องบอกงี้ว่าเราคือดูทั่วแล้วแหละมันถามว่ามีเกมไม่สนใจไหมมีแต่ก็
ไม่ได้เยอะมาก
ไม่ได้เยอะใช่
แต่ก็แต่ก็แต่ก็คุณภาพ
อืมรับรองว่าคุณภาพดีไม่ไม่ผิดหวัง
คุณภาพ
เรื่องภาพเรื่อง gameplay อะไรทุกอย่างมันค่อนข้างน่าสนใจ
เรื่องวิธีการ
ใช่แต่ก็ยังไม่ได้ confirm ว่าจะได้
อยากใช่เรายังไม่ได้คุยกับเขายังไม่ยังไม่ได้ไปตกลงคุยอะไรกับเขา
ก็ยังไม่ได้ confirm ยังไม่ได้ confirm ได้ครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันรออัปเดตกันอีกทีนี่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วสำหรับวันนี้วันที่สองก็ได้ประมาณนี้นะครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เรามีแผนที่จะต้องนัด
อืม
meet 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 and match กับ
อืม
Nexon
Nexon
อ่าก็มี Nexon ด้วย
อันนี้คุณผู้ชมน่าจะไม่รู้จักเพราะว่ามันเป็นเกมอ่าเป็นค่ายเกมเดี๋ยวผมขึ้นให้ตึ้งด้านบนคือเป็นค่ายเกมที่เกมหลายๆเกม
เป็นค่ายเกม
mobile ของเขาค่อนข้างดังแล้วก็ดี
เกมใหญ่ๆเกมใหญ่ๆ
ดีด้วยดีด้วยดีด้วยคุณภาพดีมาก นี่แล้วก็นี่ฮะหัวเห็ด มันเพิ่งมา มันดูงานครึ่งงานเรียบร้อยแล้วแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ไปกินข้าว
ไม่คิวงานผมเยอะ
เดี๋ยว คิวงานผมเยอะ
คุยกับเตียงอะดิ
ดาราเกาหลีอะทำไมอะ
เออ คุยกับเตียงเดียวเลยไม่ลุกไปไหนเลยคุยกับเตียง
คุยกับเตียงไง
จนจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงไร้สัตว์
น่วมเลยเหี้ย
ปลารอข้าง
แล้วก็มานี้อัปเดตเดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อน
집게 집게
ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารเกาหลีเป็นร้านชาบู
ร้านชื่ออ่า
อ่าของก็เดี๋ยวผมเก็บกดลงให้ก่อนเดี๋ยวเห็นหน้าพวกพี่
เมนูนี้ชื่อว่า บูเดจิเก
อืม
บูเดจิเกบูเด
นะอันนี้เหมือนชาชาบูนะฮะ
เหมือนเหมือนซุปกิมจิ
ไม่ไม่ครับเป็นซุปกิมจิครับแต่
อ๋อซุปกิมจิแต่อันนี้เหมือนซุปกระดูกหมู
ชื่อว่า ไอซุปน้ำเออ
เป็นน้ำซุปแหละ
ใช่ไหมเพื่อเติมลงนี่
ใช่ครับเป็นน้ำซุป
อ่า น้ำซุปนะ
อันนี้เรียกเรียกว่าอะไรนะครับพี่
บูเดจิเก
อูเดจิเกะ
บูเดจิเก
อูเดจิเกะ
เอาละ
สี่พยางค์ครับ
อืม
ฮูเดจิเกะ
จิเก
อ่าลองดิ
เป็นไง ฮูเดจิเกะ
อะไรนะเมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
ฮูเดจิเกะ
เอ้ยเหมือนจะไม่ฟังนะเฮ้ยเทนอะไรนะเพื่อนเมื่อกี้
ชื่อเมนูอะไรครับ
ชื่อดูเลยนะ
บูเดจิเกะ
เอ้ย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยถูกอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้ก๊อฟเมื่อกี้เมนูชื่ออะไรนะ
บูเดจิเกะ
นี่
หกสิบหกสิบเรียนรู้งานนี่หว่า
เหมือนจะไม่ฟังแต่ก็ฟัง นะเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะครับนี่ก็ทานข้าวเดี๋ยวก็นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวอัปเดตกันอีกที
ใช่ฮะ